เมื่อฉันได้เจอสตีเฟน เจอร์ราร์ด นี่คือบรรยากาศของงานที่เราได้ไปเจอสตีเฟน เจอร์ราร์ด
Yeah สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับช่วง V-LOG อ๊อกไปเที่ยวนะฮะ ก็ EP นี้เป็น EP ที่ 50 แล้วนะ โอ้โห ไม่นึกว่าการไปเที่ยวของเรานี้ จะมาถึง 50 ตอนแล้วนะเนี่ยนะครับผมนะ วันนี้ฮะเราอยู่กันที่เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วแหละนะครับผมนะ ไปซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับผมนะในการที่วันนี้ฮะเราได้ จะเรียกได้เกียรติก็ไม่ใช่นะฮะเรียกว่าเป็นเหมือนประมาณแบบ ได้เป็นผู้โชคดีแล้วกันนะฮะได้เป็นผู้โชคดีในงานของ FC ออนไลน์นะครับครบรอบ 7 ปีนะ 7 years anniversary นะครับในการที่นะทาง FC ออนไลน์นะครับผมนะได้เชิญสตีเวนเจอราร์ดนะฮะมาที่นะครับผมนะมาที่ซีคอนนี้ด้วยนะซึ่ง วันนี้พูดกันตามตรงครับนะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้กิจกรรมนะเพราะว่าคือส่งไปขำๆไงส่งไปขำๆก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้นะประเด็นคือมันได้ครับผมนะ พอทีนี้คือมันได้ปุ๊บครับปัญหาคือ นะปัญหาของผมคือการเดินทางเนี่ยแหละนะฮะ นะครับผมนะคือผมดันไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวไว้นะฮะว่าถ้าผมได้ Meet and Greet จริงๆ Meet and Greet มันจะมี Meet and Greet กับ group shot นะ Meet and Greet ก็คือแบบว่าขอลายเซ็นได้ถ่ายรูปแบบ one on one อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเราได้เป็น group shot ก็คือน่าจะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า group shot นี้จะได้กี่คนนะต่อหนึ่ง ช็อตหนึ่งรูปนะครับผมนะ ก็เลย เรียกว่าดันไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าถ้าผมได้นี่คือผมจะนะเดินนะฮะใช้คำว่าเดินเท้าแล้วกันนะเดินเท้าจากบ้านครับผมนะไปซีคอนฮะแต่ทีนี้พอได้ group shot ปุ๊บฮะผมก็เลยแบบว่าเรื่องปัญหาการเดินทางก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะเพราะว่าอย่างไอ้ตรงเนี้ย เส้นรถไฟสีเหลืองนะฮะคือมันสามารถเดินทางได้แบบไวก็จริงนะแต่ว่า ตอนนี้นี่คือมันช่วงสิ้นเดือนแล้วไงมันก็เริ่มกรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นฮะสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือ นี่ฮะ จูงจักรยานคู่ใจเนี่ยแหละที่เราเคยไป vlog ดูมวยปล้ำในตอนนู้นเลยนะฮะ ก็เลยแบบว่าเข็นมาเป็นเพื่อนซะหน่อยละกันนะ เข็นมาเป็นเพื่อนก็แบบว่า อาจจะมีเดินบ้างปั่นไปบ้างนะ แล้วแต่เลยนะครับผมนะ ตอนนี้ประมาณ9โมงนิดๆนะครับผมนะ ก็ห้างเปิดประมาณสัก 10โมง 10โมงครึ่งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปถึงซีคอนจนตอนห้างเปิดพอดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าไปถึงงานมีอะไรนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูละกันนะครับผมนะ ส่วนใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ ไปถึงซีคอนแล้วเดี๋ยวไปดูภายในงานกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร Let's go กันเลยดีกว่าครับ yeah
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
Yeah ตอนนี้ผมมาที่แมคโดนัลล์นะครับผมนะ มาหาอะไรมาหาอาหารรองท้องก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่า รู้สึกว่าเจอราร์ดนะ เจอราร์ดนี่จะมาประมาณบ่ายสอง นะฮะบ่ายสองแต่ว่าบ่ายโมงครึ่งนี้คือเหมือนจะมีพวก นักฟุตบอลทีมชาติ อดีตนักเตะทีมชาติอย่างธีราทรบุญมาทันนะ แล้วก็เหมือนจะได้ยินว่ามีซิโก้มาด้วยนะ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะใช่ไหมไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้นี่คือผมได้ wristband มาแล้วนะ ตอนนี้นี่คือก็สักบ่ายโมงครึ่งเหมือนเขาจะ set up ให้ผมไปนั่ง จ่องอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะให้ผมไปนั่งจ่องตรงนู้นด้วยนะครับผมนะ ก็ร่วมกิจกรรมได้ไง แต่ว่าตอนนี้นี่คือเดี๋ยวหา เรียกว่ามารับประทานอาหาร นะครับผมนะไปก่อนละกันนะฮะซึ่งจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาจ้า
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ไหนอ่ะ
Probably Pepe Reina.
Okay, goalkeeper Pepe Reina.
Pepe Reina, yeah. I would go for Jamie Carragher as a right back.
เรื่องที่ดีเพราะแฟนฟุตบอลธรรมดาเดอะค็อปนั่นเอง
ทุกคนเลยค่ะ
และเขาเนี่ยโชคดี
ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแก
ตำนานก็คุยกับตำนาน
ไทยแลนด์ เล่นมากๆเวลาขึ้นเพลงแบบว่าหนึ่ง
นี่มีคนได้เสื้อมาแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ครับ
ยังไงคะยังไงคะ
พูดกันตรงนี้เลยครับพูดตรงนี้เลยพูดสี่ไมค์ทองก็ปล่อยแล้ว
ไม่ได้
ด้วยนะครับกับ moment ดีๆแบบนี้ครับก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีขอบคุณที่มาพูดคุยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ I think you have a good time in Thailand.
Thanks to everyone who came out today. I've been really flattered and blown away by the support. Hope you all get home safe and hope to see you again sometime. Thank you.
สตีเวนเจอร์ราร์ด
We love Gerrard. หนึ่งสองสาม
We love Gerrard.
เอาอีกประโยคนึง You will never walk alone. One, two, three.
You will never walk alone.
Yeah.
ขอบคุณพี่
Yeah ก็จบลงไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการนะ Meet and Greet นะฮะกับ Stevie G ครับกับเกม FC Mobile นะ ก็เรียกว่า FC ออนไลน์นะฮะ โหเรียกชื่องานพี่เขาผิดอีกแล้วนะ ก็เรียกว่าถ้าพูดกันตามตรงผมเองอาจจะไม่ได้แบบว่าได้สัมผัสใกล้ชิดอะไรกับเจอราร์ดนะ แค่แบบเดินเฉี่ยวหน้าแค่นั้นเองด้วยซ้ำนะครับผมนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ ฟินๆนะสำหรับแฟนๆนะสตีวี่จีนั่นเองนะครับผมนะ ก็โอ้โห ก็ระหว่างนี้นี่คือก็เรียกว่าน่าจะต้องชดใช้กรรมในการเดินทางกลับบ้านแล้วแหละนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ V-log ของเราฝากกดติดตามกันได้หน่อยละกันนะ ช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วเพราะว่าจริงๆมันจะมีอีกนะก็เป็นคอนเสิร์ตนะฮะไททศมิตรนะ แต่ว่าผมก็คงไม่ได้อยู่ดูและนะฮะก็ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เย้สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะจ๊ะ